น้ำหมักสับปะรดเป็นน้ำหมักที่เราทำขึ้นมาใช้ในการบำรุงพืชผักสวนครัวให้มีการเจริญงอกงาม มีรสชาติหวานกรอบ ปรับปรุงสภาพดินทำให้ดินมีความร่วนซุย ใช้บำบัดน้ำเสียในบ่อปลา ใช้ดับกลิ่นคอกวัวคอกควาย เล้าเป็ดเล้าไก่ ใช้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ในการหมักปุ๋ยสำหรับวิธีการทำหั่นสับปะรด4 กิโลให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน ส่วนที่เป็นเปลือกใช้มือแกะเติมน้ำตาลประมาณ 2 ขีด ตามด้วยนมเปรี้ยว1ขวด เติมน้ำเปล่าลงไป 4 ลิตร ใช้เวลาหมักอยู่ 2 สัปดาห์ ในขั้นตอนการหมักไขฝาไว้นิดนึงเพื่อจะให้มีการถ่ายเทของอากาศภายในด้วย ตัวอย่างของน้ำหมักสับปะรดพร้อมที่จะใช้งาน การใช้กับพืชผักสวนครัว พวกผักคะน้าผักกาดผักกวางตุ้ง ใช้ในอัตราส่วน 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร การนำไปใช้งานในเรื่องของการปรับปรุงสภาพดินการทำปุ๋ยหมักใช้น้ำหมักสับปะรด 100 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร เรื่องของคอกสัตว์ใช้ผสมในอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร ฉีดพ่นทั่วบริเวณคอกสัตว์บำบัดกลิ่นกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์การบำบัดน้ำเสียเนี่ยเทลงในบ่อเลี้ยงปลาหรือบ่อเลี้ยงหอย คือเราจะใช้น้ำหมักสับปะรด 1 ลิตร ต่อปริมาณน้ำที่เราเลี้ยงในบ่อเนี่ย5 ลูกบาศก์เมตรกากที่เหลือก็ใช้เป็นวัสดุบำรุงดิน ใช้เป็นปุ๋ยหมักก็ได้ แล้วก็มีความปลอดภัยทั้งกับพืชกับสัตว์ แล้วก็ผู้ที่ใช้เองสำหรับวิธีการทำน้ำหมักสับปะรดวิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักสับปะรดเป็นน้ำหมักที่เราทำขึ้นมาจากสับปะรดนำมาใช้ในการบำรุงพืชผักสวนครัวให้มีการเจริญงอกงามจะทำให้พืชผักสวนครัวเนี่ยมีรสชาติหวานกรอบใช้ในเรื่องของการบำรุงดินปรับปรุงสภาพดินทำให้ดินมีความร่วนซุยเหมาะแก่การปลูกพืชใช้ในการปศุสัตว์คือในการเลี้ยงสัตว์ของเราเราใช้บำบัดน้ำเสียในบ่อปลาใช้ดับกลิ่นในบ่อปลาบ่อหอย หรือในคอกปศุสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอกวัวคอกควายหรือเป็นเล้าเป็ดเล้าไก่และเรายังสามารถที่จะใช้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ในการหมักปุ๋ยเพราะว่าตัวน้ำหมักสับปะรดเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่สามารถย่อยสลายซากอินทรีย์วัตถุต่างๆได้เร็ว สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับสับปะรด4 กิโลใช้ได้ทั้งเนื้อทั้งเปลือกหรือว่าถ้ามีเฉพาะเปลือกแล้วก็ใช้เป็นเฉพาะเปลือกก็ได้มีดมีนมเปรี้ยวเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในการทำน้ำหมักสับปะรดน้ำตาลทรายแดงน้ำเปล่าเราจะใช้ประมาณ4 ลิตรภาชนะในการหมักพร้อมฝาปิด สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเราหั่นสับปะรดให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนยิ่งหั่นเล็กยิ่งดีคือการย่อยสลายจะได้เร็วขึ้นหั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็เทใส่ภาชนะหมักส่วนที่เป็นเปลือกเนี่ยแล้วก็ใช้มือแกะจากนั้นให้เราเติมน้ำตาลประมาณ2 ขีดเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นเหม็นตามด้วยนมเปรี้ยว1 ขวด แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป4 ลิตร เมื่อเติมน้ำเปล่าเสร็จเราก็จะปิดฝาถือว่าเสร็จวิธีการทำขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นกระบวนการการหมักเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีใช้เวลาหมักอยู่2 สัปดาห์แล้วก็สามารถที่จะนำเอาน้ำหมักส่วนนี้เนี่ยไปใช้งานได้ในขั้นตอนการหมักนะครับคือเราจะคลายฝาไว้นิดนึงเพื่อจะให้มีการถ่ายเทของอากาศภายในด้วยนะครับ ตัวอย่างของน้ำหมักสับปะรดพร้อมที่จะใช้งานเขาจะมีฝ้าสีขาวอยู่ด้านบนส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นน้ำสีเหลืองๆใสๆเวลาเอาไปใช้งานตักเอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆส่วนข้างล่างไปใช้งานนี่นะครับลักษณะของน้ำหมักจากสับปะรดส่วนกลิ่นนะครับกลิ่นจะคล้ายๆกับกลิ่นที่เราหมักแล้วมันเกิดแอลกอฮอล์มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นครับจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆลักษณะคล้ายๆกับตัวข้าวหมักตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วน50 ซีซีผสมกับน้ำ10 ลิตรใช้ในการฉีดพ่นบำรุงพืชผักในตอนฉีดพ่นนะครับจะใช้เมื่ออากาศเย็นจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้วิธีการฉีดพ่นก็คือเราจะฉีดพ่นให้ทั่ว ลักษณะการนำไปใช้งานเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้กับพืชผักสวนครัวพวกผักคะน้าผักกาดผักกวางตุ้งมะเขือพริกกะเพราโหระพาพวกนี้นะครับเราใช้ในอัตราส่วน 50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรสำหรับการนำไปใช้งานในเรื่องของการปรับปรุงสภาพดินการทำปุ๋ยหมักใช้ในเรื่องของการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยเราจะใช้น้ำหมักสับปะรดนะครับ100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรผสมน้ำแล้วก็ราดรดกองปุ๋ยหมักหรือเป็นพวกเศษหญ้าเศษอะไรก็ได้จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายได้เร็วขึ้นเรื่องของคอกสัตว์เช่นเดียวกันนะครับเราจะใช้ผสมในอัตราส่วน100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรฉีดพ่นทั่วบริเวณคอกสัตว์เพื่อที่จะบำบัดกลิ่นกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วก็ในการบำบัดน้ำเสียเนี่ยเราสามารถที่จะนำเอาน้ำหมักสับปะรดนะครับไปเทลงในบ่อเลี้ยงปลาหรือบ่อเลี้ยงหอยของเราได้ก็คือเราจะใช้น้ำหมักสับปะรด1 ลิตรต่อปริมาณน้ำที่เราเลี้ยงในบ่อเนี่ย5 ลูกบาศก์เมตรนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านซื้อสับปะรดมาทานอยู่ใกล้คนที่ขายสับปะรดหรือว่าท่านปลูกเองในสวนนะครับท่านก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นน้ำหมักสับปะรดเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรน้ำหมักสูตรนี้นะครับสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลต่างๆหรือพืชผักสวนครัวก็สามารถใช้ได้การเลี้ยงสัตว์ก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์การทำปศุสัตว์ได้ทุกชนิดเช่นเดียวกันเพราะว่าน้ำหมักตัวนี้เนี่ยประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลากหลายส่วนกากที่เหลือก็ใช้เป็นวัสดุบำรุงดินใช้เป็นปุ๋ยหมักก็ได้ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีความปลอดภัยทั้งกับพืชกับสัตว์แล้วก็ผู้ที่ใช้เองสำหรับวิธีการทำน้ำหมักสับปะรดวิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ